สวัสดีทาง YouTube ทุกท่านกับช่อง First Channel ความรู้สื่อสารของโทรศัพท์ Android นะครับ วันนี้ อ่านะครับ ผมจะมาสอนการกดคีย์ค้างข้างนะครับในแอป Zello นะครับ ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนนะครับ อ่ากดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับ มันจะเขียนคำว่าการตั้งค่าบรรทัดที่สองนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษกะ อันนี้เอานะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดที่คำว่า แนวกดการพูดนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ที่ผมเอามือชี้นะครับ นี่นี่นี่บรรทัดนี้นะครับ นี่ครับ บรรทัดนี้นะ เราก็แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้ทุกคนนะครับ หาสัญลักษณ์รูปบวกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสีน้ำเงินนี่นะครับ นี่ครับ อ่า แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่า คุณจะใช้ตู้บลูทูธหรืออะไรนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดที่ ถ้าทุกคนอยากใช้การเร่งเสียงก็กดที่การเร่งเสียงนะครับ ถ้าทุกคนอยากใช้ อ่า กดที่ปุ่มลบ อ่า ปุ่มลบนะครับกดได้นะครับ ผมจะกดปุ่มลดเสียงนะครับหนึ่งครั้งนะ อ่าหนึ่งครั้ง โอเคนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นคำว่า คีย์ลดเสียงนะครับ นะ อ่า ผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ เราก็เข้าห้องที่เราจะคุยนะครับ อ่า ผมไม่ได้กดหน้าจอนะครับ ทุกคนดูนะครับ อ่า ผมจะกดที่ปุ่มลดเสียงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดคีย์ข้างนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ เมื่อเราออกข้างนอกนะครับ เราก็เสียบหูฟังแล้วเราก็ใช้สาย small talk ของเรา กดคีย์ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสียงมันจะออกแบบนี้นะครับลูกนี่ครับ มันจะเสียงสะท้อนสักนิดหน่อยนะครับ ทุกคน นี่ครับ มันจะมีเสียงการสะท้อนสักนิดหน่อยนะครับ เพราะเครื่องตัวนี้ครับ มันอยู่ใกล้กันมากนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหน้าจอดับเราก็ฟังได้นะครับแต่เรากดคีย์ไม่ได้ครับตอนหน้าจอดับนะ ครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าทุกคนชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ